ออกวงให้
เอาเฮ้ยจัดไว้พี่ชายนายเจ๊
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่การที่คุณให้ลูอี้เปิดแบบนี้มันต้องหยิบตัวแก้ผมมาแน่นอน
เทนเดี๋ยวพี่เปิดทีหลังน้อง เลือกเลยเลือกเลย
แต่ก็แก้มาเหอะว่ะไอสัตว์
อ๋อ
หยิบมาเหอะตัวแก้ไอ้เหี้ยตัวแพ้คนไม่แพ้ไอ้สัตว์
รีแบนมา
เอาดี
แบนมา
โอ้โห
จ้าเจอแบน
มาแก
ทีมของคุณเป็น
แบนจะมาว่า
นรก
ฝ่ายเลือก
เออ
พอเล่นไหวโหมดเนาะ ถ้าลำเป็นนะ
เออ
ไม่กล้าได้นะยัดแบนอะ
พอเหรอ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ อยากเลือกไหนก็เล่นอยากเล่นไหนก็เลือก
ยิงหัวมัน
อืม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อาจจะเล่นแวนหมิงไม่วะมึงเอาหยิบปเลเตอร์มาหาพ่อมึงเหรอ
<laughs> เลเตอร์
อะไรเตอร์ อะไรเตอร์ตัวโลก
เฮ้ยมันเอาควายมาเฮียมันเอามา
เฮ้ย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ยิงไม่เข้าแล้วตอนนี้
ไอ้ควายเอ้ย
กูอยากเล่นช้างนะแต่กูชอบอะไรที่มันท้าทาย
เหี้ย
เรียน 60 เกมอ่ะกูดูดิเหลือ30เลยโอ้ยน่าจะตึงเกินไปละ
เข้าห้องน้ำก่อน
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นอะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เทรดไม่มี skin ครับโอ้เสียใจว่ะหาคนเปย์ หาคนเปย์ครับเปย์ skin เทรดซีซั่น2ให้ผมหน่อย
<laughs>
ใครก็ได้เปย์ skin เทรดซีซั่น2ให้ผมหน่อย ทุกวันนี้หาไม่มีแล้วมั้ง
มีอยู่ครับไอดีมีไอดีหลักอยู่เซียนสอง
น่าจะแพงกว่า น่าจะแพงกว่านาคอสเลสนะ
เหลืออีก10 วินาที
แพงกว่านิดหน่อย อ่ะลดได้ราคากันเอง
<laughs>
คุยกันได้
เทนซีซั่นสองอะนะ
ใช่ซีซั่นสอง
ซีซั่น2เลียสุดแล้วน้อง
ของมันแรกมันเป็น skin แรกเลยใช่ปะ
เออ skin แรกของปี
มีซีซั่นสองอยู่แหลงแหลง
เอ้ยไม่ใช่ skin แรกดิ skin แรกมันเป็น skin แวนไอ้นี่นี่
ไอ้แวนเดอร์เด
เออแวนเดอร์แวนเดอร์ skin แรก
แวนเดอร์
skin เทนอะที่เป็น skin ซีซั่นก่อนเพื่อน ฉันมันแค่วายร้ายอลิสฟิชจุเบอร์
ไม่มีทีเจด้วยเหรอ
ฮะ ไม่ครับไม่มี มีแต่ ทำใจครับ ไม่มีทีเจครับมีแต่ทำใจครับ
คนห้านั้นคนไหนนะครับ ได้ย้ำจะได้ย้ำเขาหน่อย
น่าจะเล่นอเลเตอร์มั้ง
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
น่าจะเล่นแวนนะผมว่า
เฮ้ยเอาดี
กูก็เดามั่วไปหมด
ถ้าเล่นแวนน่าจะเป็นไปทางผัวหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นไงชื่อเขาก็บอกอยู่อลิสฟิชเบอร์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
น่าจะเล่นแวนมั้ง
ไหนอเลสฟิตจุงเบอร์เนี่ยนะ เออ
เดี๋ยวเจอลิโป้โอ้โหใหญ่จัง
อืม
อีลูอี้จะตัดคีปเทนครับโอ้ย
ปิดจุงเบยโดนหนึ่งนัดแล้วครับ สองนัดแล้วครับพี่จุงเบย
ช่วยเลยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับลูอี้ตัดคลิปเทนครับ อย่างนี้เวทเลสนะครับ เวทเลสนะครับนาคอน ครับ เวทเลสนะครับ
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ดึงเลสให้หน่อยดึงเลสซูมดึงเลสให้หน่อย
ตูมหนึ่งเลสเลยเหรอ
ได้แล้วเฮ้ยนาคอนเวทเลสครับ
เอ้าทำไม
สองคนเหรอ
ทำไมผมไม่ได้อ่ะ
เราจะรู้เหรอ เราก็งงอยู่มันจะรู้
นี่ตายครับอย่างนี้ตายจริงครับอย่างนี้รอดยากครับอ้าวบอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูอี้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 
โอ้โหโดนได้เรียบร้อย
มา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 เฮ้ยนา
ผม
โอ้
คอนจะ
ออกนะ
ไม่ได้ฆ่า
ไปนะ โอเคพอแล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้ฆ่า
ไม่ไหวแล้วพี่
ไปนะ
ออกออกนะออกนะ
โอเคพี่ออกนะพี่ออกนะ พี่ออกแล้วเนาะ เรื่องผมต้องไปช่วยไอ้นี่แหละ เมื่อกี้มาเอาเลสไหนเพื่อนผมก็เลยไหลเพื่อน ไปครับไปช่วยล่างครับดูที่ครับ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ได้เวลาช่วยล่างแล้วครับ ดูอี้ดูหน้าที่
โดนแบนตัน โจโจ้อะโจโจ้อะ
เราต้องใช้หน้าที่ skill สองให้เป็นประโยชน์นะต้องส่งเพื่อนกลับบ่อนะไม่ใช่ให้มันส่งกลับบ่อนะไม่เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเอ้ย
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
ชิดในยังตายเลย
แวน
สามตัวสามตัวบนสามบนสาม
แวนแวนอย่างงี้ เฮ้ยเสียติ๊กด้วย ตายตายตาย
โอ้ผมไม่ได้เลยว่ะ
เอ้ยมันยัดป้อมผมสองรอบแล้วท่าเดิมเลย
เฮ้ยดูทรงลมผัวเขาน่าจะไม่ เพราะฉะนั้นนายต้องเป็นเมียเราละ เพื่อนบอกแปลกๆเฮ้ยบูหายไปแล้วเพื่อน
มันเข้าฟ้าผมแล้วพี่
ไปแล้วบูไม่อยู่แล้วเปิดมัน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 เฮ้ยมันจับมันจับมันจับ
เอ้ยมันจับมันจับผมมันจับผม
จับมั่วมันจับมั่วมันจับมั่ว
ผมออกได้อยู่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยกูโดน
โอ้โหเพื่อน เพื่อนลงวงแต่ว่า คนวางวงอะไม่รอด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูลงหลุมมาเมื่อกี้อ่ะโอ้โห
ไม่ตาย
งงหลุม จะวางกลางไว้นะ
เขาจะวางวง
ป้อมเลนมังกร
ไม่ทัน
จะหาวางวง
ของเราถูก
ในพุ่ม
กลางไว้หรือ
โจมตี
มีในพุ่มมีจะมา
เปล่าครับ โอเคปิดมันก่อนเลยไหมเร็วมาเนี่ย หน้าตายจัดนาคอนงัดดี อย่างงี้รถยากลุยรับหน่อยสวย เฮ้ยโกเรนอันตี เฮ้ยเหี้ยมันจะไหลผมอ่ะรอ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  รอคิวมันหมดรอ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  เอาหมดแล้วนี่ หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว เฮ้ยผมมีสับผมมีสับผมมีสับรีบ
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยอุ้ยโกเลนแล้วเรียบร้อยแล้ว ตายอยู่
สับไหมเรามีเรียกเรามีเรียกเรามีเรียก
เอาจะเล่นก็เล่นดีอย่าหลู มันหมดแล้วมันหมดแล้วนะไอ้สองตัวบัวสองตัวบาทนะข้างบนนะ
เฮ้ยเฮ้ยดูนาคตหน่อย
งานเจ็บจัง
เอ้ย ไบโอ
โอ้ยติดคือเหี้ย
เกมนี้มีไบโอที่ไหนบ้าง
ชิบหาย
มันมามันมา ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
An ally has been defeated.
โซโล่มันจะเอาจริง เอ้า
เอ้าเราจะวางวงให้เอลสุหนี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
หาย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
คนหนีแล้วไม่ใช่เอลสุ
ไปหาอะไรกับวงกูวะกลุ่มเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ความผิดของลูอี้นะ
ป้อมเลนกลางของเรา
เอ้ยพี่มันเข้าบูผม โอ้โหมันเอาบูผมไปด้วย
เอามันได้ไหม
เราตายได้ปะ
เฮ้ยชิบหายเอ้ยโอ้ยโดนล็อกช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
แวนฟิกแวนฟิก กลับบ้านไป
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเอาแวนหน่อย
เรามีเรียก
เฮ้ยแวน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  ฮอตโฟกัสได้ปะ ไม่มีบู
โอ้ไม่ถึงว่ะ
เฮ้ยเยน่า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 
คือผมไม่มีบูอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ช่วยเอาฟอร์เรนกับเพื่อนก่อน
ขอลุมหน่อยขอลุมหน่อยขอลุมหน่อย
ทีละตัวทีละตัว
อ๋อ
ช่วยกันเพื่อนช่วย
เอาหน่อย
เอาด้วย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 
An ally has been
ด้วย ผมเคลียร์บอลให้เคลียร์บอล
An enemy has been defeated.
นาคอสฝากรับกลางได้ไหมถ้าเคลียร์ป่าเสร็จแล้ว
ได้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 
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยเอ้ยมึงโดนกูโซโล่ได้นะไอ้ข้างบนเนี่ย ไม่เชื่อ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 
หลอด กดฮิวนะ
ไม่เชื่อไอ้เหี้ยยังไม่เชื่อกูอีก
หลอกหลอกหลอกล่อมัน มันไม่เชื่อมันเชื่อแล้ว
ยังไม่เชื่อกูอีก ยังไม่เชื่อกูอีก เอาไปดิเพื่อน รอจนมันไม่เนาะเพื่อนเอ้ย
ผมไม่มี skill อะดิเข้าไปจะโดนมันแทงตายโอ้ย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
มาจากไหนวะเนี่ย
ไม่ถึงแวนอะ เอาตัวอ้าว ใครเฉย
บอไหม จะเอาไหมบอ
บอกครับบอก
ให้
เมียตีเลย
ไม่มี28ดูดิ
เอาเอา
วิ่งวิ่งวิ่ง
ถ้ามันตีมาอีกทีหนึ่งนี่กูด่าแล้วนะ
An
<laughs> ถ้าตีมาอีกทีหนึ่งนี่กูด่านะ <laughs> ติดขี้คือตายสองเลยนะเมื่อกี้
บอ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เชื่อใจ
เอ้ยดูฟอร์หน่อยดูฟอร์หน่อยฟอร์ม่วงฟอร์ม่วง
เฮ้ยฟอร์แปดแล้วนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากลางเดี๋ยวมากลาง
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูมันไม่ข้ามขื่อวะเทน โอ้ติดสะพาน โอ้ยอะไรวะเนี่ย ใช้อยู่นั่นแหละ
อืม
บอกให้เปลี่ยนมัน พี่จะตายเฮียฟิก
อืมจะตาย
<laughs> ฟิกฟิกเลย
ปิ๊กปิ๊ก
จะไปเล่นบนนะไปเล่นข้างบนแล้วให้ลูน่าไปเล่นล่าง จะพาเอลสูเดินบน
อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวม้าเจ็บมากนะ
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนสองเวฟ
โลสุดๆไปกลับไป
ฟอร์อันติฟอร์อันติแล้ว
เฮ้ยจับผมจับผมจับ อย่างนี้จบได้อย่างนี้จบได้อย่างนี้รอดยาก
จบเลยเหรอ
<laughs> จบเลยแบบจบเลย
แวนโดนแวนโดน
อย่างนี้รอดยากอย่างนี้รอดยากครับ
แวนโดนแวนโดน
อย่างนี้รอดยากรอดยาก เฮ้ยนาคอนไม่แยกบนเลยอ่ะ
แป๊บนึงผมเอาบูก่อน
โอเค
ไม่มีบูเหมือนนาคอสไม่มีขาอะพี่
ดีได้แล้ว
ถอยก่อนไหม
ไปเอาบนไปเลย
บนปล่อยเลยก็ได้นะผมได้อยู่
ดาเกิดครับดาเกิด กลางครับ
ดักไหมดักไหมเอ้ยติดเคิร์ดอยู่อะดิ
เคิร์นไม่กลัวกลัวไม่ตีเลยพี่มาดิ
ได้ จัดไปพี่ชายในเจล
ไปเนี่ย ที่ไหนที่ไหน ไม่มีล้างนะไม่มีล้างให้นะบอกก่อน ไอ้แวนจะมาแวนจะมาแวนในพุ่ม เฮ้ยเฮ้ยนาคอส เฮ้ยอย่างงี้มั่วอย่างงี้มั่วผมมั่ว
โลโลโลมากโลมาก เราปากเราวางวงนะเราจะกลับบ้าน
ไอ้เชี่ยอุ้ยกู ลงกูวาร์ปก่อนแล้วกูค่อยลงวงไอ้สัตว์เด้ย
รีบทำไม
คอนเทนต์จัดเลยกูเนี่ยมันไม่เห็นนะ skill ไอ้เนี่ย
โอ้ถ้าเราเล่น
วงผมยังไม่เห็นเลยวงมันเลยแบบบางๆเลย
ใช่ไงมัน
โอ้ยิ่ง เราบอกเลยนะยิ่ง skin สีเขียวๆอะบางกว่านี้
มันจะกินไอ้จาง
เออ skin เฮียนะวงโคตร
ๆอุ้ยเต็มหัวเต็มหัว
เมื่อกี้เล่นอะไรอะ
อย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย ถ้าสับโดนนี่อย่างนี้ตาย บนเข้าอ่ะไม่มีคนตีป้อม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทำไมแม่งกัดดีไหม ต้องปล่อยซ้ำบน ไม่
Your team has destroyed a tower.
วะ อยู่ไปอยู่ล่าง ล่างเข้าครับล่างเขาดันมาเลยครับ อุ้ยมันจะจิ้มผมแล้วครับ
บนเข้าล่าง
ผมรอเรียกนะผมรอเรียกนะ
ได้ได้
เฮ้ยไม่แตกว่ะกลางไม่แตกว่ะ เฮ้ยมันจะจับหาเลนนะ
แล้วไม่ต้องเรียกนะ
ตายแล้วมันเฮ้ยเจ็บฟิกเจ็บฟิกอเลเตอร์ฟิกเฮ้ยอเลเตอร์เจ็บฟิก
มัน
แล้วก็หมดละกลับไปรี รอเล่นล่าง เล่นล่างดิเล่นล่างดิเล่นล่างดิ
พอเล่นเล่นบนอยู่ พอเล่นมันกันบน
เล่นล่างดิ
ตายฟรีนะ
เฮ้ยผมขาดอเลเตอร์ผมขาดอเลเตอร์ สวยยังไง
มันแตกมันแตก
เฮ้ยแวนฟรีแวนฟรี อย่างนี้หมดอย่างนี้หมด โมโตอิโมโตลม
Legendary!
โอ้ผมตายว่าจะไม่ตายโอ้โห
เฮ้ยกี่โมดกี่โมด
โดนป้อมตี
นิ่งวะ
Has been defeated.
เอ้ยตีป้อมดิไอ้เหี้ย
ตีอยู่ไงก็เอลสูก็ตีอยู่
กูดีแล้วกูไม่ฟิกเกอร์เข้าไปเลยบอกไอ้เหี้ย
เอลสูก็ตีอยู่ไงพี่ ทำไมรู้อี้ไม่ตีเนี่ยบอกคนอื่นตีแล้วตัวเองไม่ตีพี่ดูดิ
ทำไมมัน
ใช่ครับทำไมตัวเองไม่ตีครับ
ลูกยี่จะฟิกเข้าวอลูกยี่จะฟิกเข้าวอ
เออ งงว่ะ เล่นเกมกลาง
อืม
เอ้ยผมได้ที่
อืม
โอ้ได้เหรียญทุกคนเลย
ห้า โอ้ได้ที่ห้าแต่ได้เหรียญทอง
พี่ พี่ damage นะเขาผมปะตุ๋ยมากเลยอะดูดิเจ็ดตัวล้านเขาหมดเลยปะเนี่ย
ไม่หรอกคิดมาก
คิดมากเท่ากับ
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
เอ